สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับทั้งสองท่านตอนนี้เรียกว่าเปิดใจแล้วล่ะทั้งคู่เลยอยู่ในช่วงของการแสวงหาข้อมูลแต่ปรากฏว่าหา upline ก็เพิ่งสมัคร upline ที่สูงขึ้นก็เพิ่งสมัครและในที่สุดแล้วไปหาคำตอบได้ที่ตรงไหน
ก็ตามขึ้นไปเรื่อยๆนะคะตามชั้นขึ้นไปเรื่อยๆว่า upline สูงคือใคร
โทรไล่ย้อนขึ้นไปว่า upline สูงสุดของเราเป็นใคร
ไล่ย้อนขึ้นไปเรื่อยๆค่ะจน
ในที่สุดไปเจอ
ในที่สุดไปเจอของพี่สองคนนะคะพี่กนิษฐาแล้วก็พี่เกรียงไกร
ครับ
ก็คือพี่ติ๋มกับพี่ต่อย
ครับ
ตอนนั้นก็ไม่สนิทคือโทรเข้าไปคุยแล้วบอกว่าพี่อยู่ไหนคะพอดีหนูสมัครกิฟฟารีหนูอยากรู้รายละเอียดพี่มาให้รายละเอียดหนูได้ไหมเพราะว่า upline เขาแบบให้รายละเอียดหนูถึงตำแหน่งสูงสุดไม่ได้หนูอยากรู้
ครับ
หนูอยากทำก็ว่าอย่างเงี้ย พี่ติ๋มกับพี่ต่อยก็บอกว่าเดี๋ยวพี่จะไปหาหนูในวันเสาร์หนูรอไหวไหม
อืม ครับ
ก็บอกรอไหวค่ะวันเสาร์พี่ทั้งสองก็มา ค่ะ
อืม พอมาปั๊บเราก็ถามใหญ่เลย
มาให้ค่ะค่ะก็มาให้รายละเอียดก็คือคุยที่บ้านดิฉันเองเนี่ยนะคะก็คือไปถึงตีหนึ่งตีสองท่านก็ยังไม่กลับ
ครับ ครับ
ค่ะก็ให้รายละเอียดจนหมดดิฉันก็จำไม่ได้ว่า มันตำแหน่งอะไรเป็นตำแหน่งอะไรแต่เราถามอะไรเขาตอบให้หมดเราถามอะไรเขาตอบได้หมดตอบได้หมดอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีความรู้สึกมั่นใจว่าเราต้องศึกษากิฟฟารีนแล้วนะอย่างเงี้ยเราต้องแบบ
อืม ครับ
ลองศึกษาดูอะถึงเราจะไม่ชอบแต่ถ้าเป็นแบบนี้ มันต้องทำดูนะอย่างเงี้ยก็บอกตัวเองอย่างนั้นก็คิดว่าจะลองศึกษาดู
ครับ ครับ
ค่ะ
ในที่สุดเราได้คำตอบเยอะขึ้นก็เลยไปลอง
ค่ะ
เริ่มต้นลุยละ
ค่ะ
พอลุยปั๊บเนี่ยเป็นยังไงฮะการเปิดใจคนในช่วงแรกๆรีบพี่กรวรรณนี่เรียกว่าแม้เคยทำแต่ทำแบบผ่านๆมาก่อนอ่ะ
ค่ะ
นี่เรียกว่าทำจริงจังเอาที่กิฟฟารีนนี่แหละ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะและเริ่มต้นเปิดใจคนไปชวนคนกลุ่มไหนก่อนภรรยาทหารน่ะอยากรู้เหมือนกันว่าตอนเขาไปเริ่มต้นเขาไปเริ่มต้นยังไงแล้วเดี๋ยวผมถามพี่หิรัญว่าแล้วพี่หิรัญไปช่วยภรรยายังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือเริ่มต้นในการที่จะชวน เราก็พื้นฐานยังไม่รู้จักคนอยู่แล้วอะค่ะอยู่ในค่ายทหารเป็นแม่บ้านทหารก็จริงแต่เราก็ไม่สุงสิง
ครับ
ส่วนตัวแล้วก็คือจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะ
ครับ
จะเป็นคนที่พูดไม่เก่งก็ได้ชวนน้องสาวคนแรกเลยแล้วก็ชวนเพื่อนน้องสาว
ครับ
แล้วก็ถาม upline นะคะถามพี่ติ๋มพี่ต่อยบอกว่าถ้าหนูอยากได้ค่าคอมมิชชั่นเดือนหน้าเนี่ย300 บาทหนูต้องทำยังไง
ครับ
พี่ติ๋มพี่ต่อยก็บอกว่าให้ชวนคนหนึ่งคนแล้วก็หนูซื้อใช้
ครับ
อย่างนี้นะ1,500 บาทชวนเขาด้วย หนูก็จะมีค่าคอม
ครับ
300 บาท เดือนแรกเอาเท่านั้นจริงๆค่ะได้ค่าคอม305
อ่า
บาท
ครับ
เราก็เริ่มมั่นใจขึ้นว่า ถ้าเราอยากได้เท่าไหนมันก็ได้เท่านั้นจริงๆหรออย่างเงี้ย
<chuckles>
ค่ะ
คือเราตั้งเป้าว่าเอา 300ก็ได้300อ่ะครับ
ค่ะ ค่ะ เราก็เริ่มรู้สึกว่ามันดีนะอย่างเงี้ยก็แบบเดือนหน้าอยากได้สัก 4,000 อย่างเงี้ยค่ะสัก 4,000 พอได้ค่ากับข้าวลูก
ครับ
เพราะว่าสามีก็ไปทำงานอยู่แล้วเราก็นั่งเลี้ยงลูกเฉยๆ
ครับ
แล้วถ้าเราชวนแถวๆอยู่ในเนี้ยเสร็จแล้วเนี่ย มันจะได้ 4-5,000 นี่ก็โอเคเลยนะอย่างเงี้ย
อืม
ก็พี่ติ๋มพี่ต๋อยบอกว่าให้ชวนอย่างเดียวชวนคนเขามาใช้สินค้าดูว่าสินค้าตัวไหนที่เราชอบน่ะบอกเขาไป
ครับ
ให้เขาเป็นสมาชิกเสร็จแล้วให้เขาซื้อใช้แต่ถ้าหนูชวนเยอะหนูก็มีค่าคอมเยอะถ้าหนูชวนน้อยหนูก็มีค่าคอมน้อย
ครับ
ก็คือไม่ให้ไปขายแค่ว่าให้ไปชวน
ครับ
เขาใช้สินค้าตามที่เขาอยากใช้เหมือนหนูอยากใช้
ครับ
ก็ตัดสินใจทำแบบนั้นเลยแล้ว
อืม
ค่าคอมเดือนต่อมาก็ 9,000 บาท
โอ้
ค่ะ
เดี๋ยวเดือนแรกนี่ได้
ได้33 บาท
30 เดือนที่2ได้
300
300เดือนที่3ได้
ก็ 9,000 บาท
9,000
9,000 เป็น Gold Star
นี่มัน คือรายได้มันกระโดดเป็นแบบหลายหลายร้อยเท่ามากเลยนะฮะพอได้9,000ปั๊บพี่หิรัญเป็นไงฮะนี่ภรรยาเริ่มต้นทำแป๊บเดียว9,000แล้ว
ค่ะ
ก็ดีใจ
ก็ยังไม่ได้ช่วย
ครับก็ดีใจอยู่
ก็คือยังช่วยไม่ได้อยู่ดี
ยัง
ครับ
ค่ะ
เวลานะ
ครับเวลา
เนื่องจากเวลาคือถ้าทำงานเขาจะทำงานเต็มที่
ครับ
นะคะก็คือจะไม่ให้เสียเวลางานเลยก็คืองานของเราก็คืองานของเรา
ครับแล้วช่วยแนะนำเพื่อนให้ไหม
ก็มีบ้าง
มีบ้าง
ค่ะเพราะว่างานของเขาก็เยอะอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
ตัวดิฉันเองก็ทำของตัวเองไป
ตัดผ้าน้อยลงไหมฮะทีนี้
น้อยลงค่ะ
<laughs> เพราะว่ามาตรงนี้ 9,000 แล้วเดือนที่3
ค่ะเพราะว่า ช่วงที่เราทำนั้นเราไม่มีรถเลยไปดาวน์รถมอเตอร์ไซค์มา
อืม ครับ
เสร็จแล้วก็เอารถมอเตอร์ไซค์นั้นน่ะ ไปขยายงานคนเดียวแล้วลูกคนหนึ่งยังไม่เข้าโรงเรียนก็เอานั่งหน้ารถมอเตอร์ไซค์
อืม อืม
ให้เขานอนตรงมอเตอร์ไซค์แล้วเอามือบังไว้แบบนี้เสร็จแล้วให้เขานอนลงตรงนี้เราก็ขับรถมือเดียวข้างหน้าก็จะมีนมลูกแล้วมีเสื้อผ้าที่เขาจะเปลี่ยนแล้วมีสินค้าแล้วมีเอกสารแล้วก็ไปปิดสมัครได้วันหนึ่ง13คน14คน15คนทุกวันคนเดียว
ครับ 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 โอ้ เอามือหนึ่งขับรถมอเตอร์ไซค์เอามือหนึ่งเอาไว้ให้ลูกหนุน
ขับรถอย่างนี้ค่ะแล้วก็เอาให้ลูกหนุน
พอลูกหนุนเสร็จเอานมเสื้อผ้าของอยู่ที่
ค่ะ ถ้าเอาไปด้วยบางทีก็มีการบ้านเขาไปด้วย
โอเค แล้วก็ ทำอย่างเงี้ยตั้งแต่กี่โมงฮะ
ไปอย่างนั้นเลย ก็คือออกไปตั้งแต่8 โมงเช้ากลับเข้ามาก็2 ทุ่ม 3 ทุ่มบางทีรองเท้าลูกหายหมวกหายเพราะเนื่องจากเขานอนหลับค่ะ
มันปลิว
แล้วบางทีกลับมา2 ทุ่มได้ยังไม่ถึงค่ายนะคะเพราะว่าฝนตกเราต้องไปแอบอยู่ที่เถียงนาก่อนกับลูก2 คน
อืม เรียกว่าไม่รู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรค
ค่ะ
แต่กลับรู้สึกว่ามันสนุก
ค่ะ
เพราะว่าแม้ว่าเราดูเหมือนแบบโอ้โหขอใช้คำว่าสุดๆนะอึดมากพาลูกไปด้วยขยายงานไปด้วยแต่ผลตอบแทนมันคุ้มค่า
ค่ะ ค่ะ พาลูกไปด้วย ผลตอบแทนคุ้มค่าสำหรับเราที่เราคิดว่าเราหวังเท่านี้แต่มันได้มามากกว่าที่เราหวัง
อืมครับ
กับงานที่เราเคยทำอยู่แล้วเราคิดว่าเราทุ่มเทเหมือนกันแต่รายได้มันก็ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อาเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยพอกันน่ะ
ค่ะ
ทุ่มเทพอกันน่ะแต่ตรงนี้มันคุ้มกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ช่วงแรกๆอะเนาะอดทนหน่อยแต่ในที่สุดพอเราผ่านช่วงแรกๆไปปั๊บเนี่ยผลงานก็ดูเหมือนโตวันโตคืนจากรายได้9,000 เขยิบเป็นยังไงครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ก็จากรายได้ 9,000 ก็อยากได้เป็นหมื่นก็ขยับมาเป็นหมื่น20,000นะคะเสร็จแล้ว ก็เราก็ทำอยู่อย่างนี้ปรากฏว่า มีอยู่วันหนึ่งก็ถูกแฟนน่ะถูกสั่งย้าย
ครับ
ค่ะกำลังจะทำงานไปแต่ว่าแฟนก็ถูกสั่งย้ายให้ไป รับตำแหน่งร้อยเอกอยู่ที่พะเยา
อ๋อพี่ไปเหนือเลย
ค่ะ
ครับ
ทำไงล่ะทีนี้
ตอนนั้นตั้งท้องลูกคนที่3
ครับ
ได้8เดือน
ครับ
เหลืออีกเดือนหนึ่งจะคลอดนะคะก็คือก็ย้ายไปแล้วก็ย้ายตามด้วยทีนี้
พี่ก็เลยต้องย้ายไปอยู่พะเยา
ย้ายไปอยู่พะเยาค่ะทีนี้ว่าย้ายไปอยู่พะเยาเสร็จแล้วงานเราก็สะดุด พองานสะดุดปุ๊บมันไม่ต่อเนื่องเพราะกิฟฟารีนนะคะเวลาเราทำงานมันจะต่อเนื่องท่องเที่ยว
อืม เครือข่ายเราอยู่ทางขอนแก่นน่ะเนาะ
ใช่ค่ะแต่ยอดอะไรเราต้องดูแลอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ค่ะก็คืออย่างต้องดูแลต้องมีแข่งขันไปเที่ยวต่างประเทศโน่นนี่นั่นใช่ไหมคะมันก็ต้องดูแลไปทีนี้ทั้งตั้งท้องด้วยแล้วย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งด้วยช่วงนั้นลูกทีมกำลัง work มากเลย
ครับ
คุณสุทธะกำลัง work มากตอนนั้น
ครับ
แบบพากันร้องห่มร้องไห้ตามกันแบบรักกันมากกับลูกทีมหลายๆคน
เอ่อ
คุณทันซินีหลายๆคนอีกอย่างเงี้ยค่ะพี่ปุ๋ยคุณภาพรแสงจันทร์อย่างเงี้ยก็คือเป็นผู้พันเหมือนกันแฟน
ครับ ครับ พี่รันก็เลยพาครอบครัวไปอยู่ที่นั่น
ไปอยู่ที่โน่น
ลูกก็ไปหมดเลย
ไปหมดเลยตัวดิฉันก็ไปด้วยคนที่ 3อยู่ในท้องก็ไปด้วย
คนที่สามกำลังอยู่ในท้องด้วย แล้ว ไปขยายงานที่พะเยาไหมทีนี้
ไปขยายงานที่พะเยา
แต่มันเป็นสังคมใหม่นะเพราะเราไม่เคยอยู่ที่นั่น
สังคมใหม่หมดเลยเราไม่เคยเลยค่ะภาคเหนือเพิ่งจะไปเป็นครั้งแรกค่ะก็มีรถทหารขับรถไปส่งเพราะเราไม่กล้าขับไปเอง
ครับ ครับ ครับ
ค่ะก็ไปถึง
พี่ฮิรันเป็นไงครับพอย้ายไปอยู่ที่นั่นแล้ว
ยังไม่ได้ช่วยกิฟฟารีนเหมือนเดิมก็ทำหน้าที่ของใครของมันอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็คือว่า
ก็ยัง สรุปแล้วเนี่ยแม่ทัพอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ครับ
เนี่ยแม่ทัพคนพาลุยนะ
ค่ะ ค่ะ
และสามีนี่ก็อยู่ในโอวาทไป
ก็ สามีนี่ก็คือจะให้กำลังใจให้ข้อมูลอยู่ข้างหลังก็บอกทำอย่างนี้นะจะดีทำอย่างนั้นนะจะดีแต่ลงมาช่วยไปด้วยมาด้วยไม่ได้เลย
ครับ ครับ เพราะติดงานเอาล่ะพอไปอยู่พะเยา
ติดงาน ค่ะ
ทีนี้
พอไปอยู่พะเยาครั้งแรกเลยอันดับหนึ่งเลยก็คือเอาข้าวของขึ้นห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยตามหากิฟฟารีนเลย
การทำกิฟฟารีน หาศูนย์
หาศูนย์กิฟฟารีนเลยเข้าไปค่ะ
มันอยู่ตรงไหน ครับ
ก็เข้าไปไปถามศูนย์แล้วก็ถามหาผู้นำว่าคือใครบ้างเขาก็บอกมีคุณบุญยเลศมีคุณวิชาติมีอะไรนะคะเราก็ขอเบอร์โทรค่ะขอเบอร์โทรบอกจะฝากเนื้อฝากตัวหน่อยนะเรามาอยู่ใหม่เผื่อว่าเราจะได้มีโอกาสที่จะประชุมร่วมกันบ้าง
ครับ ไปทำความรู้จักกับเขา ครับ
ค่ะก็ขอเบอร์โทรมาหลังจากนั้น1 เดือนก็คลอด
อืม
ค่ะ1 เดือนก็คลอดคลอดเสร็จแล้ว3 เดือนก็ออกลุยแถวแถวนั้น
<laughs> ลุยเลย
ค่ะลุยแถวนั้นก็ได้สมาชิกที่ยังไม่เป็น Gold Star เลยก็ได้เป็น Bronze Star เป็นอะไรทุกวันนี้ก็ยังใช้สินค้าอยู่
ครับก็เรียกว่าทำได้ทุกจังหวัด
ครับ
ค่ะ
นะกิฟฟารีนแต่เราก็ทำต่อเนื่องจนในที่สุดตอนนี้ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนเป็นที่ประจำฮะ
หลังหลังตอนนี้อยู่ที่ขอนแก่นค่ะ
หลัง จากพะเยาเราอยู่ที่นั่นกี่ปีฮะ
พะเยาอยู่ที่นั่น2 ปี2 ปีก็ถูกส่งย้ายจะไปรับตำแหน่งพันตรีอยู่ที่กรมยุท
ก็ย้าย
กรมยุทธศึกษาทหารบก
ธศึกษาทหารบกแต่
กองอนุสาอาจารย์นี่
ที่กรุงเทพเนี่ยนะ
กองมุสาธนา
ครับอยู่
ครับครับ
จารย์ย้ายเข้ามาอีกที่หนึ่งตอนนั้นเราย้ายลูกไปแล้วเรื่องเรียนด้วยอะไรด้วยต่างๆยุ่งยากมากเลยใช้เงินเยอะมากเลย
ย้ายมาใหม่อีกมาอยู่
ย้ายมากรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ
กรุงเทพ
อีก
ครับ
อ่า
แต่เราก็เลยคิดว่าส่งลูกกลับบ้านแล้วตัวเราอยู่กลับบ้านดีกว่ายังไม่ไปเพราะมันไม่มีห้อง
อืม
ยังไม่มีห้องให้อยู่เงี้ย
โอ้เนี่ยชีวิตมันก็เป็นเส้นทางนะในที่สุดทุกวันนี้ย้ายกลับไปอยู่ขอนแก่นละ
ครับ
ค่ะหลังจากย้ายจากเข้ากรมยุทธเสร็จแล้วนะคะก็คือ
ก็ไปที่ปราจีนอีก
ส่งย้ายไป
ไปปราจีนอีก
ค่ายจักรพงศ์
ปราจีนอีกไปช่วยงานที่ค่ายจักรพงศ์อีกเสร็จแล้วเราก็ตามทีนี้
จากปราจีน ครับ
ตัวดิฉันก็กับลูกก็ตามไปอีกไปอยู่โน่นอีกกี่ปี2 ปี
2 ปี
ปีกว่า
ไปรู้จักกับคนใหม่อีกคือไม่
อ่า ที่ผมกำลังถามอยู่เนี่ยผมอยากรู้ว่าพอจากปราจีนแล้วไปไหนต่อฮะ
ค่ะ จากปราจีนเสร็จแล้ว
ๆกับ
กำลังจะลาออกแล้วทีนี้
ครับ
ค่ะก็จะลาออกอยู่ที่ปราจีนนี่แหละว่าไม่ไหวแล้วก็คือ
ครับ มันย้ายหลายที
มันย้ายหลายที่
ในที่สุดลาออกไหมฮะ
ในที่สุดก็เลยตัดสินใจลาออกว่างานกิฟฟารีนที่เราทำอยู่เนี่ยมันก็เป็นการให้ความรู้หรือว่าให้ความรัก
ครับ
กับคนเหมือนกันรอบๆตัวเหมือนกันเหมือนกับงานที่เขาทำอยู่เขาก็เลยบอกว่ากลับไปอยู่กับครอบครัวเนี่ยก็ตัดสินใจลาออก
รอบๆตัวเหมือนกันครับ พอลาออกปั๊บก็เลยได้ไปอยู่ที่ขอนแก่น
ขอนแก่นครับ
ค่ะกลับบ้าน
ครับ ครับท่านผู้ชมครับเส้นทางการเดินทางของครอบครัวนี้นี่เรียกว่าหลายจังหวัดเหลือเกินแต่ทุกจังหวัดเนี่ยต้องบอกว่าโชคดีมีศูนย์ธุรกิจของกิฟฟารีน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คุณกรวรรณก็ยังคงใช้ธุรกิจของกิฟฟารีนเนี่ยสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกทางหนึ่ง
ค่ะ
นอกเหนือจากงานประจำที่พี่หิรัญทำอยู่นะครับแล้วก็พอในที่สุดแล้วก็ตัดสินใจว่าหาความลงตัวดีกว่าไม่งั้นมันเปลี่ยนไปหลาย
ครับ
ค่ะ
ที่เหลือเกินจนในที่สุดกลับมาอยู่ที่ขอนแก่นแล้วช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันว่าแล้ววันนี้บทสรุปความสำเร็จของทั้งสองท่านเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
เพราะว่าเราคิดว่าเราทำเพื่อคนที่เรารัก แล้วตัวดิฉันถ้าคิดว่าจะทำเพื่อคนที่เรารักเนี่ยจะทำได้ดี
ครับ
ก็คือจะทำเพื่อคนที่รักนะคะก็
ครับ
แรงบันดาลใจก็จะมาจากคนที่รัก
ครับ